กดยัง โอเค ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่ บ้านเพจังหวัดระยองนะครับเป็นจังหวัดเดียวกันกับที่ช่างตั้มอยู่นะครับจังหวัดระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับพ่วงข้างคันนี้ลูกค้าสั่งเป็นพ่วงข้างสีดำตัดเขียวเขียวอ่อนนะครับเป็นพ่วงข้าง ขายของด้วยโดยสารด้วยบรรทุกด้วยนะครับราคาเดี๋ยวช่างบอกไว้เลยราคาตัวนี้ หมุนรอบคันเลย เดี๋ยวช่างบอกไว้เลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 25,000 บาทจะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวช่างตั้มจะประกอบให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นพ่วงข้าง ยื่นหน้าและยื่นหลัง ลูกค้าขอตัวท้ายเนี่ย ขอเป็นพับได้นะครับ ดึงออกมา เปิดขึ้น นะครับลูกค้าบอกขอเป็นพับได้ แล้ว เนี่ยฮะ อันนี้สามารถพับได้เนาะขาหลังขาด้านหลังสามารถพับได้นะครับเวลาเก็บนะครับมีสลักให้ตรงนี้ล็อกเข้าไป ดันเข้าไปประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูพ่วงข้างโดยสารกันนะครับ ส่วนประกอบหลักๆนะครับ พ่วงข้างโดยสาร เดี๋ยวใส่เบาะก่อน
ก็ก็มันเอาพี่อยู่เนี่ยที่บ้านเพชรมาสายที่ แยกเข้าสวนสนน่ะ เออแยกเข้าสวนสนสายแรกนะทางแรกเลยอะ ทางแรกเลยทางที่ว่าจะมาออกแยกอิสแลนด์ มาเลยถึงทะเลอ่ะ เออไม่ยังไม่เห็นขายของฝากอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นเบาะพิงหลังนะครับเป็นเบาะพิงหลังก็จะเป็นพ่วงข้างโดยสารแล้วนะครับจะเป็นพ่วงข้างโดยสารแล้ว
แล้ว ไอ้ที่จอดเรืออู่จอดเรือเยอะๆอะ
ใส่เข้าไปนะครับ คันนี้เป็นเบาะลายเสือนะครับอันนี้เบาะพิงหลังแล้วนะครับ
อู่จอดเรือเยอะๆตรงสามแยกจะมีเรือจอดเรือเร็วจอดอยู่มากมายเลย
อ่ะ
แน่อยู่เนี่ยอยู่
เดี๋ยวมาดูเบาะพิงข้างกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวมาแล้วก็โทรบอกกันแล้วกัน
ได้นะครับเป็นพ่วงข้าง
ครับ
เป็นพ่วงข้าง VIP แล้วนะครับนั่งเลย นี่ฮะพ่วงข้าง VIP แล้วนะครับ ย้ำเสมอคันนี้ราคา 25,000 นะครับคันนี้ราคา 25,000 ตอนนี้เป็นพ่วงข้าง VIP แล้วเดี๋ยวผมจะแปลงร่างการขายของพ่วงข้างคันนี้ พิเศษมากนะครับ ขายของได้3รูปแบบ4รูปแบบด้วยกันเดี๋ยวจะทำให้ดู ขายของแบบไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ ขายของแบบที่1นะครับเรามาดูกัน ขายของแบบที่หนึ่ง โดยที่ท่านที่มีลูกน้อยนะครับ ไปขายของหน้าโรงเรียนเอาลูกนั่งตรงนี้ขายของตรงนี้ ถาดเดียวนะขายของนี้ถาดเดียวสามารถขายได้สบายนะครับ สบายมากเลยนะครับซึ่ง ในส่วนนี้ลูกค้าอยากได้ช่างตั้มจัดให้นะครับมาดูอีก ขายของอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ยังเอาไว้ก่อนนะครับ ลูกค้าดูคลิปของช่างตั้มให้จบนะครับ เดี๋ยวขอวางหน่อยดิ ตรงนี้เนาะ
หาที่วางไม่เจอ
โอเค
ใจเย็นๆ
มาดู คันนี้ช่างจะขอรีวิวนานหน่อยนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานเยอะมาก
อ่า
นะครับ มาดู ขายของอีกแบบหนึ่งนะครับ
อันนั้นไม่ต้องถอดก็ได้มั้ง
อันนี้ไม่ต้องถอด นะครับ
ไม่ใช่อันนู้นอะเบาะถอดปะ
บอกไม่ต้องถอดนะครับเดี๋ยวมาดูขายน้ำกันดีกว่า ขายน้ำก่อนแล้วกัน
อันนี้จะเป็นขายน้ำกาแฟ
ตัวนี้ ถาดนะครับก็จะมีตัว ช่องส่องมานี่ปะเห็นปะ
โอเคอ่ะ
ช่องล็อกใส่สำหรับโถ กาแฟหรือเป็นพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะขายน้ำนะครับรถต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวล็อกให้ใส่เข้าไปนะครับ
โอ้โหนี่แสงต้องปรับกันตลอดเลยนะเนี่ย
อืม
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แสงไม่ดี
แสงไม่ได้อะ
แสงต้องปรับตลอดเลย
เดี๋ยว เพราะทำมาไปได้ เดี๋ยวนะ
เข้ามา
เดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้เอาไว้ทีหลัง เนาะ
เดี๋ยวแก้ไข อันนี้ใส่ด้านข้าง
ตัวนี้นะครับถาดใส่ด้านข้างเนาะ ดันเข้าไป อันนี้ก็ขายน้ำได้นะครับวางผลไม้1ถาด2ถาดแล้วมาดูด้านหลังคุณพี่ให้ผมเจาะด้วยนะครับ คือถาดนี้นะครับ วางเข้าไปเลย
ปรับแสงไม่ค่อยได้นะ
เออใส่ย้อนแสงเหรอเธอ
ปึ๊บ แสงเยอะปะ วางปึ๊บดึงออกมา ใช้งานคุ้มค่ามากเลย อันนี้คือวางก็ไม่ติดแล้วก็อันนี้ช่างไม่ได้เอาออกนะเราสามารถถอดออกได้นะครับ
อันนี้ลูกหม้อกาแฟ
ใส่หม้อกาแฟครับหม้อกาแฟเน้นหม้อกาแฟนะครับถ้าลูกค้าจอดขายนะครับ
ครับ
มีถาดอีกนะครับมีถาดอีก ถ้าจอดขายนะครับตัวนี้ ต้องถอดก่อนนะครับถ้าถอดก่อน ใส่ถาดข้างแทน ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยบางทีลูกค้าหลายคนถามว่าตัวถาดของช่างตั้มแข็งแรงแค่ไหน นะครับก็ประมาณนี้แหละ ถามว่าแข็งแรงไม่แข็งแรงช่างตั้มหนัก65กิโลนะครับถาดหน้าถาดหลังเช่นกันนะครับส่วนถาดข้างจะได้ ประมาณ35กิโลนะครับประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับยังไงก็ อ๋อเดี๋ยวดิเรายังเหลืออีกกันศาสตร์เนาะกันศาสตร์มีให้ลูกค้าด้วย กันศาสตร์มี3ด้านเนาะตะกร้าเก็บของใต้หลังคาจัมโบ้มากเลย
อันนี้ตะกร้าเก็บของใต้หลังคา
หลังคาจัมโบ้มากเลยนะครับ อ่ะเรามาดูย้ำเสมอว่าคันนี้พ่วงข้างคันนี้ราคา 25,000 นะครับไม่รวมรถไม่รวมส่งนะแต่ถ้าระยองพร้อมติดตั้งฟรีหางปลาล็อกเข้าไปนะครับ น่าจะใหญ่กว่ากระบะแหละผมว่า
ยาวยาวพอๆกับกระบะแล้ว
อ่ะจุดนี้ดึง
ผม
ผมมา
เออเออตรงข้างๆเนี่ยโผล่ไปปุ๊บใหญ่กว่ากระบะแน่นอน
ใช่ครับใหญ่กว่ากระบะแน่นอน ด้านหน้ามีตามมาตามมา มาดูกันมาดูกันด้านหน้ามีอีกไหม มีสิ คนที่สั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้ว
<laughs>
ชอบใจแล้วอ่ะนี่ฮะประมาณนี้เลย เห็นไหมเห็นไหม ใหญ่โตโมโหลานเดี๋ยวเอาน็อตก่อน
โอ้กว้างมาก กว้างสุด
ใหญ่โตโมโหลานมากเลยนะครับ และวิธีเก็บนะครับไม่ยากเลยเก็บตัวนี้นะครับเราแค่ ทำจาก ขั้นตอนที่1ย้อนกลับไปนะครับ แค่หมุนน็อตหางปลานะครับจะให้ดูวิธีการเก็บนะครับ
ใหญ่กว่ารถยนต์ใหญ่กว่า
ดูวิธีเก็บนะครับ ง่ายๆดันเข้าไป แล้วก็ม้วนครับ ม้วนเก็บนะครับม้วนเก็บแล้วนะอันนี้คือที่หนึ่ง ที่สองมาดู ด้านหลังนะด้านหลังมาดูกัน แสงเข้าไหมแม่
ได้ได้
ได้อยู่นะ ด้านหลัง เก็บด้านหลังดันเข้าไป เก็บเข้าไป หมุนครับหมุน ล็อกหางปลาอันนี้ผมยังไม่ล็อกนะผมแค่หมุนไว้คร่าวๆมาด้านหน้า ด้านหน้าครับด้านหน้าคลายหางปลาไป ดันเข้า เวลาดันนะครับต้องดันให้เข้าเสมอกันนะครับก็หมุนเก็บเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ติดสี นี่คือขัดแล้ว
ใหม่อยู่ใหม่อยู่ เดี๋ยวก็ดีขึ้น
โอเค ผมถอดแล้วนะครับ ถอดแล้วก็ บอกราคา 25,000 นี่ แทบจะไม่เชื่อเลย มีหน่อยเดียว แต่พอประกอบเข้าไปแล้วอ่ะ เยอะมาก
หลายเวอร์ชัน
ครับผมหลายเวอร์ชัน คือฟังก์ชันการใช้งานครบอะครับ เห็นไหมฮะ ถาดทั้งหมดนี้1 2 1 2 3 4 5 ถาด ทั้งหมด5ถาดเนาะทั้งหมด5ถาดเลย นะครับก็ จริงๆแล้วช่างชอบตรงเนี้ย เขาชอบตรงนี้เห็นไหม
อ๋อ
ยื่นหลังเห็นไหมลูกค้าบอกว่าขอพับได้นะช่างตั้มจัดให้เลยเนี่ย
อ่า เออ แจ่มเลย
นะ เก็บเข้าไปปุ๊บ ล็อก เรียบร้อย
อ้าวโห
ครับ นี่คือการใช้งานพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ
สวยงาม
ดึงเบาะออกก่อน บรรทุกละเห็นไหมฮะ เนี่ยสามารถบรรทุกได้สบายๆชิวๆเลย นะครับโอเคนะครับรอบคันก่อนเดี๋ยวผมจะสรุปงานให้ฟังนะครับ พ่วงข้างคันนี้ราคานะครับ 25,000 บาทนะครับท่านที่เข้ามาดูทีหลังนะครับ กดย้อนวิดีโอดูตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก็จะเข้าใจราคาว่าแพงตรงไหน นะครับถามว่าแพงไหมอุปกรณ์เยอะ ไม่น่าแพงการใช้งานนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เนาะแล้วก็ ทุกช่องทางนะครับพิมพ์เข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยครับผมสวัสดีครับ